สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวถนน กลาง บ้านสามพร้าวนะครับ เป็นถนนที่ยาว จากหัวบ้านถึงท้ายบ้านนะครับ ผมจะรีวิวเส้นทางนี้ โดยไม่ตัดต่อนะครับ เริ่มจาก ด้านทิศตะวันออกลงทิศตะวันตกจนสุด ถนนเส้นนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ถนนเส้นนี้ถ้า จัดกิจกรรมก็จะมาเดิน ถนนเส้นนี้แหละครับ เพราะเป็นถนนหลัก เป็นถนนกลางบ้านสามพร้าวนะครับ เริ่มต้นจากทิศตะวันออกมุ่งหน้าลงทิศตะวันตกนะครับ เป็นถนนเส้นตรงนะครับ ไม่มีคดไม่มีเลี้ยว ตรงไปเรื่อยๆครับ มีหลาย มีหลายแยกหลายซอยนะครับ ถนนเส้นตรง บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ช่วง เก้าโมงกว่า ด้านขวามือก็จะเป็นวัดสามพร้าวนะครับ หรือวัดหนองวง ด้านขวามือครับ ขวามือก็จะมีทางเข้าไปในวัดสามพร้าวนะครับ หรือวัดหนองวงนี่ครับ ด้านขวามือเข้าไปในวัดครับ ถนนในหมู่บ้านสามพร้าวจะเป็นเส้นตรงนะครับไม่ว่าแยก แยกจากเหนือลงใต้ก็ตรงครับ จากทิศตะวันออกลงทิศตะวันตกก็เส้นตรงครับ ถ้าถึงสี่แยกต้องคอยระวังนะครับเพราะรถมันเยอะ รถมาจากถนนใหญ่ นี่ครับต้องคอยระวังรถ ตามสี่แยกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตลาด เช้าสามพร้าวนะครับ ขวามือครับเป็นตลาด เช้าสามพร้าว นี่ครับด้านขวามือก็เป็นตลาดเช้าสามพร้าว ข้างหน้าก็เป็นร้านของพี่ดังพันกรนะครับ นี่คือร้านพี่ดังเลย สี่แยกข้างหน้า จะไปด้านซ้ายมือจะไปบ้านหนอง นาคำหรือบ้านหนองใสได้นะครับ สี่แยกข้างหน้านี่ครับครับ ไปบ้านเลี้ยวซ้ายไปบ้านหนองนาคำหรือไปบ้านหนองใส บ้านดอนผู้ ขวามือก็มาจากหน้าโรงเรียน นี่ครับรีวิวสำหรับคลิปรีวิวเส้นทางจาก ทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตกของบ้านสามพร้าวก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ